ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับรีวิว ของเรื่อง Maestro นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการรีวิว หนังหลังดูแบบสดๆเหมือนเดิมนะ อันนี้จะเป็นเรื่อง Maestro ของ Bradley Cooper ที่เขากำกับเองแล้วก็แสดงเอง เป็น Leonard Bernstein อืม คือเรื่องนี้มันก็จะเป็นหนัง รัก ของนักประพันธ์ จะเรียกว่านักแบบ นักประพันธ์ได้ไหม นักประพันธ์ออเคสตรา ถ้าสมมติใครดูเรื่องทามาก็น่าจะนึกภาพออกแหละครับว่ามันจะมาแนวไหน แต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นหนังรักครับ รักแบบดราม่าเลยอ่ะ อืม แล้วก็ขอเกริ่นก่อนว่าส่วนตัวแล้ว เอ่อ งานกำกับของ Bradley Cooper เนี่ย เรื่องล่าสุดผมชอบมากๆ อย่าง A Star Is Born ที่เขากำกับเรื่องแรกในปี สองพันสิบแปด นะครับ อืม แล้วมาเรื่องนี้ยอมรับว่าแบบคาดหวังพอสมควรว่า มันจะดี แล้วก็เหมือนกับเขาตั้งใจทำงานเพื่อแบบไปส่ง งานประกวดรางวัลทั้ง oscar ปาล์มทอง ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจว่าปาล์มทองคำหรือเปล่า เอ่อ งาน Golden Lion ที่เวนิสด้วย อืม หลังดูจบสำหรับผมอ่ะ มัน ยอมรับว่าดูยากพอสมควรนะ ยอมรับว่าแบบมันเข้าไม่ถึงหลายจุดอะ สำหรับผมใน ในมุมผมนะ ไม่ใช่ว่าผมดู หนังแล้วแบบไม่แตกฉานนะ แต่ว่าดู ก็ตั้งใจดูนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยคือมันเล่าง่ายๆแหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเล่า มันจำเป็นต้องรู้ประวัติของ นักประพันธ์เพลงคน คนนี้พอสมควร สำหรับผมคือผมรู้แบบ ตื้นไปหน่อยอ่ะ อืม ถ้าให้พูดตรงๆเลยอ่ะ คือไม่ใช่ดูไม่รู้เรื่องนะ ดูรู้เรื่องนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันเข้าไม่ถึงในบาง บริบทแล้วกัน อืม แล้วก็ในแง่การแสดงผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็ top tier เหมือนเดิมนะครับ ทั้งแครี มัลลิแกน แล้วก็แบรดลีย์ คูเปอร์นี่คือเล่นดีทั้งคู่ แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวงานงาน production งานแบบสไตล์ของแบรดลีย์ คูเปอร์ผมรู้สึกว่า เหมือนเราได้ จับทางมากได้ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องนี้นะ ทั้งงานภาพแล้วก็แบบการเล่นกับแบบสัดส่วนที่ผมรู้สึกว่า ดีมากๆ ผมรู้สึกว่าจุดเสีย ของหนังเรื่องนี้ อ่ะเดี๋ยวเข้าข้อเสียเลยแล้วกัน ข้อเสียของหนังเรื่องนี้คืออย่างที่ผมบอกไปมันค่อนข้างดูยากครับ แล้วก็มันค่อนข้างเล่าไปเรื่อยๆ เล่าไปเรื่อยๆ เล่าไปเรื่อยๆ ยอมรับว่ามีง่วง มีอาจจะมีร่วงอยู่เหมือนกัน มันก็หาวหลายจุดพอสมควร แต่ว่า มันก็ดูเพลินไปเรื่อยๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่าตอนจบอะบทสรุปมันดูแบบ ต้อง ตีความเยอะพอสมควรอะ เลยทำให้มันมี คำถามหลังดูเกิดขึ้นในตัวผมพอสมควร แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันอย่างที่ผมบอกมันไม่ค่อยตลาดเท่าไหร่ ถ้าวัดกับเรื่องทาของเคท บลานเชตเนี่ย อันนั้นมันเล่นกับจิตวิทยา อันนี้มันผมรู้สึกว่ามันคนละอย่างกัน อันนั้นมันผมรู้สึกว่าทามันกลับดูมีความตลาดกว่าด้วยซ้ำอะ มีความขายได้ในวงกว้างมากกว่าด้วย อันนี้คือมันเป็นดราม่าแบบดราม่าเลยอะ อืม แล้วก็ผมรู้สึกว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือ บทมันมันไปเรื่อยๆ แล้วก็มันอาจจะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมาย ที่แบบ เอ่อ พอให้เราจะเดาได้หรือเดาไม่ได้ ผมรู้สึกว่ามันก็เดาได้หลายๆส่วนอะนะ เอ่อ มาที่ข้อดีกันบ้างครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้งานภาพเนี่ย งานภาพการกำกับของ Bradley Cooper เนี่ย การใช้มุมกล้องเนี่ย ผมรู้สึกว่าพัฒนายิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ โดยเรื่องเนี้ยคือเขาได้โปรดิวเซอร์ทั้ง สตีเวน สตีเวน สปิลเบิร์ก แล้วก็มาร์ติน สกอร์เซซีด้วย อัน อันนี้คือแบบทึ่งเลยแบบว่า แล้วพอได้สองคนนี้มาผมรู้สึกว่าคือการคุมโทน การแบบกำกับมาตรฐานในตัวงานมันมีความสูง มันมีความสูงขึ้นน่ะ คือเข้าใจแหละว่า A Star is Born เนี่ย อันนั้นมันรีเมคมันไม่รู้กี่รอบแล้วอะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าฉบับนั้นน่ะ คือมันยังมีความเป็นแบบ จะเรียกว่าไงดีอะ มันมีความเป็นหนังที่เคยสร้างมาก่อนแล้วอะ แต่อันนี้คือถ้าจำไม่ผิดคือยังไม่เคยสร้างมาก่อนนะ แล้วก็มันก็เป็นความท้าทายของผู้กำกับเลยว่าจะทำงานเหล่านี้ออกมาได้ดีขนาดไหน แล้วก็เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีตามมาตรฐาน เหนือมาตร จะเรียกว่าเหนือมาตรฐานของไม่เชิง เพราะว่าเขาเพิ่งทำไปเรื่องเดียวก่อนหน้านี้ นักแสดงผมก็พูดไปแล้ว แล้วก็เรื่องนี้ดนตรีประกอบถือว่าดีมากๆครับ ถ้าสมมติใครเคยฟังดนตรีที่ เลโอนาร์ด เบิร์นสตีนเคยทำทั้งใน West Side Story ผมว่าน่าจะนึกออกนะ แล้วก็น่าจะขนลุกพอสมควรเลยกับฉากเหล่านั้นที่ดนตรีใส่เข้ามาครับ แล้วการตัดต่อการเล่นมุมกล้องผมพูดไปแล้ว ผมรู้สึกว่าเขาพัฒนาขึ้นในฝีมือของตัวเขามากๆ อันนี้ก็น่าชื่นชมครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าให้สรุปโดยรวมอะ มัน ไม่ใช่หนังที่ ทุกคนจะดูแล้วออกมาแล้วแบบโอ้โหชอบ แต่ว่ามันกลับรู้สึกว่า มันเป็นงานที่ค่อยๆพัฒนาผลงานของแบรดลีย์คูเปอร์ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มัน ก็ดูเพลินๆครับ ดูเพลินๆ ฉาก ดนตรีประพันธ์ดนตรีฉากดราม่าคือถือว่าทำออกมาได้ดีมาก แต่ว่ามันอาศัยการ ตีความค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบรดลีย์คูเปอร์ก็เริ่มจับสไตล์ของตัวเองได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็รอดูเรื่องต่อไปครับ ก็ Maestro ฉายแล้ววันนี้ทาง Netflix นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยครับ